สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเตรียมจัดสรรงบประมาณกว่า แปดสิบ ล้านบาท เพื่อเดินหน้าขยายการดำเนินงานนิคมการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมทั้งเตรียมเสนอที่ประชุมเพื่อขอขยายโครงการต่ออีก สอง ปี ปลัดกระทรวงพาณิชย์ยืนยันผลสอบข้าว จี ทู จี ถึงมือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้ว พร้อมเปิดเผยด้วยว่าวิสาหกิจจีนมีตัวตนจริง แต่มอบอำนาจให้คนไทยกระทำการแทน ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบนโยบายสกย วางแผนการผลิตยางพาราให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ พร้อมดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางพารา และช่วยเหลือเกษตรกรด้วยความโปร่งใส ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สรุปสถิติอุบัติเหตุ เจ็ด วัน เสียชีวิต สามร้อยหกสิบห้า ราย เกิดอุบัติเหตุ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด จังหวัดนครปฐมมีผู้เสียชีวิตสูงสุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ K-Station นะคะ วันนี้พบกันวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะ
ผมศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
ค่ะ ก็หลากหลายประเด็นเช่นเคยนะคะ มานำเสนอผู้ชม แล้วก็วันนี้ก็ขอต้อนรับคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะที่มาจัดรายการร่วมกันนะคะ
ครับผม
พูดถึงในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันหยุดยาวของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมแล้วก็ข่าวต้อนรับปีใหม่อีกหนึ่งข่าวนะครับ กับการปรับขึ้นค่าไฟนะครับ เอฟ ที สี่สิบ สตางค์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ คนไทยนะครับก็ประหยัดกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผมขึ้นค่าขึ้นค่าไฟอย่างนี้นะฮะ
ก็มีผลกระทบในหลายๆด้านนะคะ
ครับผม
ส่วนข่าวความความเคลื่อนไหวนะคะ จะเป็นยังไงนั้นติดตามจากเกษตรวันนี้ค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเริ่มกันที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะก็ได้เตรียมจัดสรรงบประมาณกว่า แปดสิบ ล้านบาท เพื่อเดินหน้าขยายการดำเนินงานนิคมการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมทั้งเตรียมเสนอที่ประชุมเพื่อขอขยายโครงการต่ออีก สอง ปีค่ะ นางอารีโสมวดีรองเลขาธิการและรองโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การดำเนินงานโครงการนิคมการเกษตรได้รับงบประมาณรวม แปดสิบจุดหกศูนย์ ล้านบาทที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆเช่นการสูบน้ำช่วยเหลือชาวนาการบำรุงรักษาคลองส่งน้ำการผลิตและการจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดการบริการวิเคราะห์ดินนะคะการจัดทำแปลงต้นแบบการใช้เทคโนโลยีการผลิตและการก่อสร้างอาคารแปรรูปผลผลิตเป็นต้น ทั้งนี้นะคะคณะอนุกรรมการติดตามสนับสนุนการดำเนินโครงการนิคมการเกษตรครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้มีการพิจารณาผลการดำเนินงานนิคมการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ได้รับงบประมาณจำนวนรวมนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทจำนวน สิบเจ็ด นิคม ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมที่สำคัญ คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การสนับสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยีการสร้างโอกาสทางการตลาดและการพัฒนากลไก การรวมกลุ่มเกษตรกร ซึ่งส่วนใหญ่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการติดตามการดำเนินงาน โดยศูนย์ประเมินในนิคมการเกษตรจำนวน เก้า นิคม ซึ่งก็พบว่าเกษตรกรมีความพึงพอใจมาก โดยเกษตรกรมีการปรับใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีที่ร้อยละห้าสิบสาม ได้รับการตรวจวิเคราะห์ดินนะคะร้อยละเจ็ดสิบแล้วก็มีการปรับปรุงบำรุงดินตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ร้อยละแปดสิบห้า และก็มีการใช้พื้นที่ในการทำนาเป็นหลักนะคะศักยภาพมากถึงร้อยละเก้าสิบหก ซึ่งทั้งนี้ค่ะก็พบว่าหลังจากที่เข้าร่วมโครงการเกษตรกรร้อยละห้าสิบสี่ มีต้นทุนการผลิตข้าวลดลง และมีผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นที่ร้อยละหกสิบหก รวมทั้งยังมีรายได้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละแปดสิบเก้า อย่างไรก็ตามนะคะจากการที่โครงการนิคมการเกษตรระยะที่หนึ่งจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ประชุมจึงได้มีมติให้ขยายระยะเวลาโครงการออกไปอีกสองปี โดยจะสิ้นสุดโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ในระยะปานกลาง และกำหนดให้นิคมการเกษตรจัดทำงบประมาณแบบบูรณาการ ซึ่งร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพ และหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการจัดทำแผนงานโครงการตามความจำเป็นและเหมาะสมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งดำเนินการสำรวจความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ เพื่อศึกษาความเหมาะสมในการเพิ่มจำนวนนิคมจากเดิม ยี่สิบ แห่งของการดำเนินโครงการระยะที่สอง อันจะผลักดันให้นิคมการเกษตรเป็นฐานทรัพยากรการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญทั้งนี้นะคะก็เป็นพื้นที่นิคมการเกษตรที่ได้รับการพัฒนาโดยผ่านกระบวนการตามขั้นตอนระยะสั้นและระยะปานกลางแล้ว ก็จะเป็นฐานการผลิตของภาคการเกษตรในระยะต่อไปค่ะ
ครับในปีที่ผ่านมาภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขยายตัวร้อยละ สี่จุดศูนย์ เนื่องจากการผลิตโดยทั่วไปเข้าสู่สภาวะปกติหลังน้ำท่วมใหญ่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า รายละเอียดติดตามใน Special Report ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับว่าเป็นปีของผลผลิตทางการเกษตร หลังจากที่ปีก่อนหน้านี้ประสบปัญหาอุทกภัยใหญ่ และได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งการประมาณการอัตราการเติบโตของภาคเกษตร โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขยายตัวประมาณร้อยละ สี่จุดศูนย์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยเมื่อจำแนกเป็นรายสาขาพบว่าสาขาที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นได้แก่ สาขาพืช ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาขาปศุสัตว์ ขยายตัวร้อยละ สามจุดสอง โดยภาวะการผลิตปศุสัตว์ทั้งไก่เนื้อ สุกร ไข่ไก่และน้ำนมดิบ ปรับตัวดีขึ้น โดยปริมาณการผลิตไก่เนื้อเพิ่มขึ้น เนื่องจากเกษตรกรมีการบริหารจัดการระบบการผลิตของฟาร์มเลี้ยงที่ดีขึ้น ทำให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดต่อเนื่อง ประกอบกับความต้องการบริโภคเนื้อไก่จากตลาดต่างประเทศสูงขึ้น จากความเชื่อมั่นในมาตรฐานสินค้าของไทย รวมทั้งสหภาพยุโรปยกเลิกการห้ามนำเข้าเนื้อไก่สดจากไทยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้มีการขยายการเลี้ยงไก่เนื้อ สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า เนื่องจากการขยายพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ และมีการใช้เครื่องจักรการเกษตรทดแทนการขาดแคลนแรงงานมากขึ้น เช่นการปลูกข้าวและอ้อยโรงงาน โดยเฉพาะข้าวที่เกษตรกรมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นภายหลังจากอุทกภัยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้มีการใช้บริการเตรียมดินเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อเนื่องให้มีการใช้บริการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่มขึ้น สาขาป่าไม้ มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสี่ โดยมีปัจจัยสนับสนุนหลักจากปริมาณไม้ยางพาราท่อนที่เพิ่มสูงขึ้น จากนโยบายของกระทรวงเกษตร ที่ส่งเสริมให้เกษตรกรตัดโค่นต้นยางในพื้นที่สวนยางพาราเก่าอายุ สามสิบ ปี จำนวน ห้าแสน ไร่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อปลูกทดแทนใหม่ด้วยยางพันธุ์ดี และรักษาเสถียรภาพของราคายางพาราในประเทศ อย่างไรก็ตามสาขาที่ลดลงคือ สาขาประมง ซึ่งลดลงร้อยละ สองจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผลผลิตกุ้งทะเลเพาะเลี้ยงลดลง เนื่องจากราคากุ้งไม่จูงใจ ให้เกษตรกรขยายการผลิต อันเป็นผลมาจากการต่อยอดการสั่งซื้อจากตลาดหลักในต่างประเทศคือสหรัฐอเมริกาลดลง ประกอบกับช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ผลิตลูกกุ้งชะลอการผลิตเพื่อควบคุมไม่ให้ล้นตลาด ทำให้เกิดปัญหาลูกกุ้งขาดแคลน ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร อีกทั้งพื้นที่ที่เลี้ยงในบางพื้นที่ เช่นภาคตะวันออก ประสบปัญหาโรคกุ้งตายก่อนวัยอันควร ในขณะที่การประมงทะเลในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุด สาม ทั้งนี้แนวโน้มเศรษฐกิจการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คาดว่าจะมีการขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า โดยสาขาพืชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงร้อยละ สี่จุดศูนย์ ถึง ห้าจุดศูนย์ หากสภาพอากาศเอื้ออำนวย สำหรับยางพาราคาดว่ามีเนื้อที่กรีดยางเพิ่มขึ้น ในขณะที่ปาล์มน้ำมันที่ปลูกในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ไม้ผลเช่นลำไย ทุเรียน มังคุด เงาะ และส้มเขียวหวานมีเนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้น ด้านราคาที่เกษตรกรขายได้ ราคาผลผลิตพืชมีแนวโน้มใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา ส่วนการส่งออกขึ้นอยู่กับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้สภาพภูมิอากาศทั่วโลกที่แปรปรวน อาจกระทบต่อแหล่งเพาะปลูกพืชที่สำคัญ ทำให้ราคาธัญพืชและอาหารโลกมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นได้ สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดแปด เนื่องจากเกษตรกรมีการขยายการผลิต มีการปรับปรุงมาตรฐานฟาร์ม กระบวนการควบคุม และเฝ้าระวังโรคระบาดอย่างต่อเนื่อง สาขาประมงมีแนวโน้มขยายตัวช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด เนื่องจากการผลิตประมงน้ำจืดและประมงทะเล ยังอยู่ในภาวะทรงตัว โดยปริมาณผลผลิตประมงน้ำจืดอยู่กับการวางแผนการผลิตและสภาพภูมิอากาศ ในส่วนของประมงทะเลขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ และราคาน้ำมัน ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญ สาขาบริการทางการเกษตร จะขยายตัวเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงร้อยละ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า เนื่องจากการขยายพื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญหลายชนิดเพิ่มขึ้น จากแรงจูงใจทางด้านราคา เช่นข้าวและอ้อย โรงงานประกอบกับการขาดแคลนแรงงานในภาคเกษตร ทำให้มีการใช้เครื่องจักรทดแทนมากขึ้น ส่งผลให้มีกิจกรรมให้บริการเตรียมดินและการเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้น และสาขาป่าไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คาดว่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า จากนโยบายการตัดโค่นพื้นที่สวนยางพาราเก่าอายุ สามสิบ ปี จำนวน ห้าแสน ไร่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย ยังคงเหลือพื้นที่เป้าหมายอีกประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่ รวมถึงมูลค่าผลผลิตและการส่งออก น้ำผึ้ง ครั่ง และยางไม้ธรรมชาติ ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน ส่วนการผลิตถ่านไม้และฟืน มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง จากปริมาณความต้องการใช้ที่ลดลง ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ผ่านพ้นมหาวิกฤตอุทกภัยเมื่อปลายปี ห้าสี่ นะคะ เรียกได้ว่าฐานการผลิตหรือว่าสินค้าเกษตรเนี่ยแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็คาดว่าจะดีขึ้นในอนาคตนะคะมาต่อกันที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ได้ยืนยันนะคะว่าผลสอบข้าว จี ทู จี ถึงมือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วพร้อมเปิดเผยด้วยนะคะว่าวิสาหกิจจีนมีตัวตนจริงแต่มอบอำนาจให้คนไทยกระทำการแทนไม่ถือว่าผิดกฎหมายค่ะ นางวัชรีวิมุกตายนปลัดกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบสัญญาขายข้าวรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ยืนยันว่าคณะกรรมการได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงของการซื้อขายเสร็จแล้วและได้สรุปผลตรวจสอบเสนอให้นายบุญทรงเตริยภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พิจารณาแล้วเช่นกัน สำหรับผลการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะก็พบว่าสัญญาขายข้าว จี ทู จี ในประเด็นที่พรรคฝ่ายค้านหยิบขึ้นมาโจมตีรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกรณีที่รัฐวิสาหกิจของจีนที่ทำสัญญากับรัฐบาลไทยไม่มีตัวตนจริงเป็นแค่เพียงการกล่าวอ้างและให้คนไทยเข้ามาเป็นตัวแทนทำสัญญาแทนรัฐวิสาหกิจนั้นจากการสอบถามไปยังรัฐวิสาหกิจของจีนก็ยืนยันว่ามีตัวตนจริงเพราะมีหนังสือจากรัฐบาลจีนมายืนยันชัดเจนกรณีคนไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจจีนได้ทำหนังสือยืนยันมาว่าได้มอบอำนาจให้คนไทยดังกล่าวเป็นผู้กระทำการแทนรัฐวิสาหกิจจีนทั้งหมดในเรื่องการทำสัญญาซื้อขายข้าวกับรัฐบาลไทย ส่วนการตรวจสอบสัญญา จี ทู จี ของรัฐบาลก่อนได้รับการตรวจสอบเฉพาะล็อตที่มีปัญหา สองจุดเจ็ดสาม ล้านตันหรือล็อตที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าการขายข้าวของรัฐบาลก่อนในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่โปร่งใส พร้อมไม่มีการเปิดประมูลอย่างเปิดเผยเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้ส่งออกบางรายและไม่เปิดให้รายอื่นเข้ามาแข่งขันด้านราคาจนทำให้รัฐขายออกในราคาต่ำกว่าราคาตลาดมากและทำให้ประเทศเสียหายมาก ขณะที่การขายข้าว จี ทู จี เจ็ดจุดสาม ล้านตันนั้นขณะนี้กระทรวงได้ทยอยส่งมอบข้าวให้รัฐบาลผู้ซื้อแล้วโดยล่าสุดนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามารถส่งเงินจากการขายข้าวคืนคลังแล้วกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทและในเดือนธันวาคมคาดว่าจะส่งคืนได้อีกกว่า สองหมื่น ล้านบาทรวมเป็นกว่า เจ็ดถึงแปดหมื่น ล้านบาทตามเป้าหมายขณะที่ไตรมาสแรกปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก คาดว่าจะนำเงินส่งคืนคลังได้อีกกว่า สามหมื่น ล้านบาท และจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมีเงินส่งคืนคลังประมาณ สองจุดหก แสนล้านบาท อย่างไรก็ตามนะคะ การขายข้าว จี ทู จี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คาดว่าน่าจะขายได้ไม่น้อยกว่า เจ็ด ล้านตัน เหมือนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งเจรจากับหลายประเทศที่ติดต่อขอซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความต้องการของตลาดยังมีอยู่มาก โดยเฉพาะจีนที่ซื้อเพื่อส่งมอบให้ประเทศที่สาม อีกทั้งขายได้ต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อาจจะมีผลในเชิงจิตวิทยาที่จะทำให้ราคาข้าวในประเทศลดลงได้ค่ะ
ครับมาต่อกันที่สถานการณ์ยางพาราครับผมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบนโยบายสกย.วางแผนการผลิตยางพาราให้สอดคล้องกับความต้องการทั้งในตลาดในในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับพร้อมดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางพาราและช่วยเหลือเกษตรกรด้วยความโปร่งใสครับผม นายยุทธพงษ์จรัญเสถียรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าได้มอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่พนักงานและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือกหรือสกย.ให้ดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริที่สกย.มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเต็มความสามารถเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนการดำเนินการในตามนโยบายของรัฐบาลและพรบกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางให้บรรลุผลรวมทั้งการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ นายยุทธพงศ์กล่าวต่อด้วยว่าประเทศไทยเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกยางพารารายใหญ่ของโลกในฐานะที่กในฐานะที่สกย.เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลด้านปริมาณการผลิตดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนการผลิตยางพาราให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยจะต้องมีการปรับปรุงระบบข้อมูลสารสนเทศด้านยางพาราให้มีความเหมาะสมรวมทั้งการค้นคว้าวิจัยเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆในการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าอาทิการผลิตยางรถยนต์เพื่อใช้ในประเทศและลดการนำเข้ารวมทั้งเป็นการรองรับผลผลิตยางที่จะออกมาในฤดูกาลใหม่ ด้านนายวิทย์ประทักษ์ใจผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางกล่าวว่าแผนงานและโครงการที่สำคัญของสกย.ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาทิโครงการจัดตั้งตลาดน้ำยางสดระดับท้องถิ่นโครงการปลูกยางพาราในพื้นที่ว่างเปล่าในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้การจัดการตลาดยางพาราแบบครบวงจรการส่งเสริมการปลูกยางพันธุ์ดีและไม้ยืนต้นที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจโครงการฝึกอบรมช่างกรีดยางลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่จะได้รับความเสียหายจากอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มครับ
ค่ะยังอยู่ที่เรื่องของยางพารานะคะเกษตรกรชาวสวนยางพาราจังหวัดนครพนมนะคะก็ได้ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรบางรายที่ไม่สามารถขายยางพาราตามเงื่อนไขของโครงการแทรกแซงราคายางพาราของรัฐบาลได้ค่ะ เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนม นายสมชายวิทย์ดำรง รองผู้ราชการจังหวัดนครพนม รับมอบหนังสือข้อเรียกร้องจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราจังหวัดนครพนม นำโดยนายภักดีสยามพรหมอินทร์ ประธานสภาเกษตรจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยประธานกลุ่มผู้ปลูกยางพาราจังหวัดนครพนมจำนวน หกสิบหก กลุ่ม เข้ายื่นหนังสือเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมดำเนินการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตามโครงการแทรกแซงราคายางพาราของรัฐบาล โดยมีประเด็นปัญหาที่ต้องการให้แก้ไขดังนี้ หนึ่ง นะคะเกษตรกรบางรายไม่สามารถขายยางพาราตามเงื่อนไขของโครงการแทรกแซงราคายางพาราของรัฐบาล สอง นะคะก็คือเกษตรกรที่ขายยางพาราตามโครงการแทรกแซงราคายางพาราของรัฐบาลยังไม่ได้รับเงินเป็นเวลากว่า สาม เดือนแล้ว สาม จุดรับซื้อยางพาราไม่ยอมรับซื้อยางพาราในราคาโครงการแทรกแซงราคายางพาราของรัฐบาลที่กำหนดไว้ ซึ่งผลก็เป็นเสียหายนะคะเกิดขึ้นทำให้ยางพาราที่เข้าร่วมโครงการเกิดการรั่วไหลไปสู่พ่อค้าคนกลางเนื่องจากรัฐบาลกำหนดราคารับซื้อไว้สูงกว่าราคาที่พ่อค้าคนกลางรับซื้อแต่เกษตรกรที่ขายในโครงการยังไม่ได้รับเงินจากโครงการจึงนำยางพาราไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อในราคาที่ถูกกว่าแต่ได้รับเงินทันทีค่ะ
ครับมาต่อกันที่ข่าวปาล์มน้ำมันนะครับผมอธิบดีกรมการค้าภายในยืนยันกระทรวงพาณิชย์เร่งเดินหน้า ดูดซับน้ำมันปาล์มดิบออกจากตลาดเพื่อพยุงราคาช่วยเหลือเกษตรกรครับ นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าตามที่คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนบ.ได้มีมติให้ดูดซับน้ำมันปาล์มดิบออกจากตลาดปริมาณ ห้าหมื่น ตันซึ่งกำหนดราคารับซื้อผลปาล์มทลายและน้ำมันปาล์มดิบให้สอดคล้องกันโดยให้โรงกลั่นน้ำมันปาล์มโรงงานผลิตไบโอดีเซลและผู้รับซื้อน้ำมันปาล์มดิบทั่วไปรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทส่งมอบณหน้าคลังผู้รับซื้อในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและให้โรงสกัดน้ำมันปาล์มทั่วราชอาณาจักรรับซื้อผลปาล์มทลายจากเกษตรกรในราคาณโรงหน้าสกัดน้ำมันปาล์มตามอัตราน้ำมันปาล์ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่ บาทและอัตราน้ำมัน สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดสามห้า บาท สำหรับการรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบได้ให้องค์การ ได้ให้องค์การคลังสินค้าหรืออคส.ออกประกาศการรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มซึ่งเป็นโรงงานที่สกัดน้ำมันปาล์มจากเนื้อปาล์มเท่านั้นโดยโรงสกัดจะได้รับจัดสรรปริมาณจำหน่ายตามสัดส่วนค่าเฉลี่ยของสต็อกคงเหลือณวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปริมาณการผลิตจริงของโรงงานสกัดในช่วง สิบเอ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และให้เร่งทำสัญญาซื้อขายน้ำมันปาล์มดิบกับอคส.ภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรหรือคชก.ได้อนุมัติงบประมาณเพื่อมารับซื้อน้ำมันปาล์มดิบดังกล่าวแล้ว นอกจากนี้อคส.ได้ออกประกาศรับสมัครคลังกลางเพื่อใช้เก็บสต็อกน้ำมันปาล์มดิบที่รับซื้อมีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วสองรายคือบริษัท พี เค Marine จำกัดและบริษัท โอ พี จี Tech จำกัดซึ่งขณะนี้โรงสกัดโรงกลั่นได้เริ่มรับซื้อผลปาล์มดิบและน้ำมันปาล์มดิบในราคาที่กำหนดอย่างต่อเนื่องแล้วครับ
ค่ะมาต่อกันที่การสรุปสถานการณ์ปาล์มน้ำมันภาพรวมในปีที่ผ่านมานะคะ ปัญหาราคาผลปาล์มตกต่ำก็เป็นปัญหาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งล่าสุดนะคะก็ยังยืนยันอยู่ที่ประมาณ สี่ บาท ขณะที่กระทรวงเกษตรสหรัฐนะคะก็คาดว่าผลผลิตปาล์มจะเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเก้า เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวย รายละเอียดติดตามจากจับกระแสเกษตรค่ะ
ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวสำหรับชาวสวนผู้ผลิตผลปาล์มดิบในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาที่ประสบกับปัญหาราคาผลปาล์มดิบตกต่ำมาอยู่ที่กิโลกรัมละ สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด บาทจากที่ราคาช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เคยพุ่งสูงสุดอยู่ที่ หก บาทกว่าล่าสุดกระทรวงเกษตรสหรัฐคาดการผลผลิตน้ำมันปาล์มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามสาม ล้านตันเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบจุดเจ็ดสิบ ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเก้า เนื่องจากประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ได้แก่อินโดนีเซียและมาเลเซียขยายเนื้อที่เพาะปลูกมากขึ้นส่วนไทยคาดพื้นที่ปลูกปาล์ม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านไร่มีผลผลิตต่อไร่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมเพิ่มขึ้นจาก สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากปาล์มน้ำมันที่ปลูกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มให้ผลผลิตประกอบกับเกษตรกรดูแลรักษาต้นปาล์มสม่ำเสมอและสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวย ด้านสถานการณ์ราคาคาดว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราคาผลปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มจะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า คือราคาผลปาล์มสดไม่ต่ำกว่า สี่ บาท หลังรัฐบาลประกาศรับซื้อราคาผลปาล์มจากเกษตรกรในราคา สี่ บาทต่อกิโลกรัม สำหรับเปอร์เซ็นต์น้ำมัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และรับซื้อราคา สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม สำหรับเปอร์เซ็นต์น้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาปาล์มน้ำมันดิบเคลื่อนไหวตามราคาตลาดโลกที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทถึง ยี่สิบหก บาท ส่วนการส่งออกของไทยอาจจะติดขัดเนื่องจากการเก็บภาษีการส่งออกที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไทยจะส่งออกต่อเมื่อผลผลิตมีปริมาณมากพอ ทั้งนี้เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาปาล์มในประเทศ สำหรับปัญหาราคาผลปาล์มดิบตกต่ำ ก่อนหน้านี้ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชาวสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้ ได้มีการชุมนุมประท้วงที่โคออฟ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อขอให้รัฐบาลช่วยเหลือในการประกันราคาน้ำมันปาล์มไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ห้า บาท และในพื้นที่จังหวัดชุมพร ชาวสวนปาล์มน้ำมันจากพื้นที่ แปด อำเภอ จำนวนกว่า ห้าพัน คน ได้มาชุมนุมที่หน้าศาลากลางจังหวัดเช่นเดียวกัน เพื่อยื่นหนังสือไปยังรัฐบาล หลังราคารับซื้อหน้าโรงงานเหลือเพียงกิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ เพื่อให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหา โดยให้มีการรับซื้อปาล์มน้ำมันในราคากิโลกรัมละ หก บาท และมีการลดราคาปุ๋ย รวมทั้งจัดตั้งกองทุนสงเคราะห์ชาวสวนปาล์มน้ำมัน โดยชาวสวนปาล์มได้ปิดล้อมศาลากลางจังหวัดชุมพร ไม่ให้มีการเข้าออกจนกว่าจะได้รับคำตอบจากรัฐบาล ขณะที่ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรัง ได้ยื่นหนังสือผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เพื่อนำเสนอไปยังรัฐบาล ให้ช่วยแก้ปัญหาราคาปาล์มน้ำมัน โดยขอให้มีการพยุงราคารับซื้อ กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า ห้า บาท และจะมีชาวสวนปาล์มน้ำมัน เดินทางไปชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาล และที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย หลังจากมีเรื่องดังกล่าว กรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการโรงสกัดน้ำมันปาล์มให้ช่วยรับซื้อปาล์มดิบจากเกษตรกรในราคากิโลกรัมละ สี่ บาท เพื่อแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ และขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยรับซื้อปาล์มอีกทางหนึ่งด้วย ส่วนราคาเพดานน้ำมันปาล์มบรรจุขวดยังไม่มีการพิจารณาให้ปรับลดราคาจากปัจจุบันอยู่ที่ขวดละ สี่สิบสอง บาท ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ครับผม